และนี่ก็คือ 5 ข้อห้ามทำให้ต้นทุเรียนเล็กตาย หลายๆท่านเคยสงสัยไหมคะว่าต้นทุเรียนเล็กๆเนี่ยเราปลูกแป๊บเดียวเขาก็ตาย หลุมเดิมๆปลูกไม่เคยโตเสียที มันมีที่มาค่ะสวนปลาก็เคยเป็นบ่อย และที่เคยได้ไปอบรมและศึกษา จากเซียนและผู้รู้หลายๆท่าน เขาก็บอกว่าถ้าทำแบบนี้แล้วเนี่ยต้นทุเรียนจะไม่รอดค่ะ 5 ข้อมาฟังกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 ห้ามถอนหญ้าจากใต้โคนต้นทุเรียนเล็ก เพราะอะไรทราบไหมคะ นั่นก็เพราะว่าเวลาเราถอนหญ้าใต้โคนทุเรียนเล็กเนี่ยสังเกตไหมคะว่าเวลาหญ้าเขาเกิดรากของหญ้าและรากของทุเรียนเขาสานกันอยู่ เวลาเราถอนต้นหญ้าขึ้นจากดิน รากของหญ้าเนี่ยก็จะดึงเอารากของทุเรียนขึ้นมาด้วยทำให้รากเขาขาด บางทีหลุดขึ้นมาเป็นพวงๆเลยก็มี ต้นทุเรียนเล็กเนี่ยรากเขามีน้อยอยู่แล้ว ยิ่งโดนแบบนี้เข้ารากเขาก็จะเสียหายไปเยอะเลยค่ะ ถ้าเทียบกับต้นทุเรียนต้นใหญ่ นอกจากนี้ก็ยังทำให้เขาตายง่าย โรคเขาก็จะลงที่รากด้วย ถ้าต้นทุเรียนเล็กเขาเป็นโรคแล้วเนี่ยถึงจะรอดแต่ก็โตช้าค่ะ วิธีแก้ก็คือให้ใช้วิธีการตัดหญ้า หรือใช้วิธีการกำจัดหญ้าด้วยวิธีอื่น โดยไม่ให้กระทบกระเทือนต่อราก ถ้าจะให้ดีก็คือ คลุมโคนด้วยฟางข้าวหญ้าแห้ง ใบไม้แห้ง หรือจะเป็นต้นกล้วยใบกล้วยก็ได้ ป้องกันหญ้าไม่ให้ขึ้นกับต้นทุเรียนเล็ก และข้อที่ 2 ก็คือ ห้ามให้ปุ๋ยรองก้นด้วยปุ๋ยคอก ที่ยังไม่ผ่านการหมักให้ดี และไม่ควรที่จะใส่ปุ๋ยคอกที่เป็นมูลวัว มูลไก่ มูลสัตว์ทุกชนิดที่ยังไม่ผ่านการหมัก เพราะมูลสัตว์ที่ยังไม่ผ่านการย่อยหมักให้เป็นปุ๋ย เวลานำไปใส่ที่โคนหรือว่ารองก้นหลุม เขาจะไปหมักตัวใต้โคนเองค่ะ เกิดความร้อนจากการย่อยสลาย เกิดการแย่งออกซิเจนจากราก นั่นจึงเป็นอันตรายต่อต้นทุเรียนค่ะ ถ้าอยากจะใช้จริงๆ ควรที่จะนำไปหมัก จนแน่ใจว่าย่อยสลายเป็นปุ๋ยแล้ว ข้อที่ 3 ห้ามพรวนดินใต้ต้นทุเรียนค่ะ มันอันตรายเพราะว่าจะไปทำลายรากทุเรียนทำให้รากเขาขาด และข้อที่ 4 ห้ามกลบหน้าดินลึก เวลาปลูกต้นทุเรียนเล็กมักที่จะกลบดินลึก ซึ่งจริงๆแล้วควรที่จะทำให้รากเขาได้อากาศหายใจ เพราะรากเขาชอบอากาศ สังเกตได้จากใต้โคนต้น รากฝอยเขาจะขึ้นมาอยู่บนผิวดินจำนวนมาก ยิ่งถ้าเรากลบดินหนาๆ ก็จะทำให้รากไม่มีอากาศหายใจ ต้นจะโตช้าและตายง่ายนั่นเองค่ะ และข้อที่ 5 ข้อสุดท้าย ไม่ควรที่จะปลูกในที่ที่น้ำท่วมขังได้ง่าย พื้นที่ที่ไม่มีการระบายน้ำระบายน้ำได้ช้า จากข้อมูลข้อที่ 4 เรารู้อยู่แล้วว่า ต้นทุเรียนน่ะรากเขาต้องการอากาศในการหายใจ ยิ่งถ้ามีน้ำท่วมขัง รากเขาก็จะเสียหายได้ง่าย โอกาสที่จะเกิดปัญหากับรากเกิดโรคก็จะมีได้ง่ายขึ้น สิ่งที่ต้องทำก็คือพื้นที่ตรงไหนที่เราคาดว่าน้ำท่วมขังแน่นอน ก็ไม่ควรที่จะปลูก และถ้าที่ตรงนั้นถึงแม้ว่าน้ำจะไม่ท่วมขัง ก็ต้องทำให้ระบายน้ำได้สะดวกด้วย ยกโคนเขาให้สูง ยกโคกให้สูงๆ ให้สามารถระบายน้ำได้เร็ว บางพื้นที่น้ำไม่ท่วมขังก็จริง แต่พอเวลาฝนตกกว่าน้ำจะระบายออกจากโคนก็ใช้เวลานาน อันนี้ก็ทำให้เกิดปัญหาที่ระบบรากได้เหมือนกันค่ะ ก่อนปลูกต้นใหม่อย่าลืมเช็ค 5 ข้อนี้นะคะ หวังว่าข้อมูลที่ปันนำมาเล่านำมาแชร์จะเป็นประโยชน์ต่อหลาย ๆ ท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพจ SurrisshaLife เพื่อรับฟังข้อมูลข่าวสารดีๆในครั้งถัดไป ขอให้มีความสุขความสำเร็จกับชีวิตในทุก ๆ ด้านนะคะ